สวัสดีค่ะ มุกรีวิวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำจินโทนิค แบบง่ายๆ ทานง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็มี จินโทจินค่ะ tonic water ค่ะ น้ำแข็งค่ะ น้ำมะนาวใส่ให้อร่อยนะคะ เราก็จะ ผสมจิน ลงไปในแก้วค่ะ เอาตามความ ชอบเลยนะคะ ส่วน โทนิค ก็ เทรินลงไปเลยค่ะ แล้วก็แต่งกลิ่นด้วยมะนาว มะนาวล้างเปลือกแล้วนะคะ ใส่ไปทั้ง เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จินโทนิคค่ะ